สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุนนะครับ มาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับผมโอ้พ่อแม่พี่น้องผมต้องขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อที่ผม ขาดการติดต่อไปประมาณเกือบเดือนครับผมเกือบเดือนเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าผมต้องไปเฮ็ด เกี่ยวกับ ผมเป็นครูเพลงประจำค่ายอินดี้เรคคอร์ดนะครับผมอินดี้ ASW Record กับฝากพ่อแม่พี่น้องเขาไปติดตามนั่นเด้อครับเด้อตอนนี้ผมปั้นนักร้องอยู่7คนครับ7คนแล้วนะ7ศิลปิน ซิงเกิลของน้องข้าวตังแมงกุจิเพิ่งออกไปเมื่อวานนะครับผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดสมุนไพรมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ จริงๆแล้วผมเรียนสมุนไพรมากับพระครูแล้วก็เป็นครูเพลงที่เป็นศิษย์ของครูสลาโดยตรงนะครับผมมีภาพประกอบหลายๆอย่างนะครับบางคนเขาว่าบ่เชื่อว่าผมเป็นศิษย์ของครูสลาโดยตรงผมยกขัน8ขัน5แบบถูกต้องกับ ศิษย์เอกของครูสลาครับผมแบบรุ่นศิษย์รุ่นถ่ายทอดนะครับเนาะ อาจารย์ทีศิขรภูมิ เป็นศิษย์ของครูสลาเป็นศิษย์เอกของครูสลาและเพิ่นก็รับผมเป็นครูเพลง รับยกขัน8ขัน5แบบถูกต้องเป็นครูเพลง ผมก็ซ้ำเป็นศิษย์ของครูสลารุ่นเหลนครับผมเป็นศิษย์รุ่นเหลนนะครับเนาะ มาจากนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมได้ไปถ่าย MV ถ่ายอีหยังเกี่ยวกับนักร้องนี่ บ่มีเวลาว่างเลยครับพ่อแม่พี่น้องติดต่อกันหลายมื้อแห้งครับ ผมก็เลยขาดการติดต่อขาดการอัพต่อไปนี่ผมสิอัพ สมุนไพร มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ทุกมื้อทุกมื้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนหูจักมันดีแท้ครับผมเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับเนาะตัวนี้นะครับมีทั้งคุณและโทษ แต่ส่วนมากคนที่ใส่สิได้ผลดีมากครับผมและที่สำคัญในหัวมันนี้จะเป็นแป้งกับเนื้อเยื่อทรายนะครับเนาะ ให้เฮาพาออก ครับวิธีทำวิธีใช้ให้เฮาพาออกแล้วก็ใช้เฉพาะส่วนแป้ง1ช้อนครับผม ไปชงกินกับน้ำไปต้มกินกับน้ำแต่มื้อนี้ที่ผมเสียมาอธิบายหลักๆเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องคือไวอาก้า ที่ใช้ผลได้เยี่ยมสุดยอดมากมันคันครับพ่อแม่พี่น้องบุกเนี่ยมันคันแต่เรามีวิธีทำไม่ให้มันคันครับผมก็คือตำแยแมวเลยครับผมก่อนที่เราจะไปเด็ดต้นตัวเมียทำไมเราต้องเอาต้นตัวผู้ ไปตีตีตีตามแขนเรา เพราะมันแก้กันไม่ให้มันคันนั่นเองครับตำแยแมวต้นตัวเมียมันสิคันครับตัวผู้เอาไปทาหายคันทันทีนี่แหละวิธีแก้ครับหลายคนที่บ่รู้นะแต่ตัวนี้นะครับเนาะ ต้นบุกต้นสดเนี่ยต้นสดอยู่ข้างผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ก่อนที่จะอธิบายก่อนที่ผมสิมาเฮ็ดวิธีกินวิธีใส่เพราะผมเรียนมาอย่างเดียวคือไวอาก้ากับต้านมะเร็งครับผมแต่ที่หมอเขาวิจัยออกมาเนี่ยมันหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องเขาวิจัยออกมามันหลายอย่าง ผมก็ต้องอ่านที่หมอเขาวิจัยออกมาให้ฟังนำครับผมสูตรโบราณโบราณของเราเนี่ยเขาวิจัยมาอย่างเดียวคือไวอาก้าครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังไว้เลยครับเด้อผมเสียอธิบายรอบเดียวจบนะ ผมได้ตัดมาครับพ่อแม่พี่น้อง ผมได้ตัดมาทั้งหมดสองหัวนะครับเนาะ สองหัวครับผม เนี่ย ลางคนเขาบอก ลางคนเขาแนมข้ามไปบอกว่า ไม่มีดีอะไรเลยครับผม แต่ส่วนมากนะครับเนาะ วิธีรักษา วิธีที่ว่าไปรักษา บ่ว่าสิเป็นโรคขับระดูขาวของสตรี โรคต้านเบาหวานครับผม ยาเบาหวานไม่มียาชนิดใดรักษาหาย แต่ตัวนี้มันต้านได้ดีแฮงครับผม ลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นโรคไขมันสูงครับ คอเลสเตอรอลสูงนั่นเองครับผม สามารถต้านได้ครับผม แก้พิษงูครับผม ประจำเดือนสตรีมาไม่ปกติครับ โรคตับ โรคไตครับผม หลายอย่างครับผมพ่อแม่พี่น้อง สำหรับตัวนี้นะ แต่ที่หลักๆมันเลยคือไวอาก้าสุดยอดแฮงครับ ไวอาก้ายิ่งกว่าโดไม่รู้ล้มอีกครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งก่อนเลยครับ ก่อนที่เราจะมาทำ มารู้จักวิธีเฮ็ด วิธีใช้ วิธีทำว่ามันรักษาอย่างไง วิธีกิน กินอย่างไร ถึงจะไม่ให้มันคันคอ ต้องทำแบบไหน ถึงจะไม่ให้มันคัน เพราะต้นสดเราก็เอาไปแกงเป็นบุก แกงเป็นบอนกินอยู่แล้วครับผม แกงกินกันอยู่แล้ว ต้มกินกันอยู่แล้วนะครับเนาะ คนที่รู้จักวิธีเฮ็ดวิธีทำเขาสิรู้ครับผมว่าต้องเอาเยื่อตัวไหนออก ว่าต้องทำยังไงครับผม และหัวมันนี้ต้องต้มยังไง ที่กินแทนไวอาก้าถึงจะไม่คัน ก่อนที่เราจะมาดู เราไปดูต้นและเฮ็ดความรู้จัก และอ่านตำราที่แพทย์เสริมขึ้นมา ไปกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้อง ต้นมันสิเป็นจั่งซี้เด้อครับเด้อ ผมเชื่อว่าหลายคนก็เคยเอาไปแกงกินนะครับ เอาไปต้มกิน ผมคนหนึ่งครับที่มักกินครับผม นี่ครับผม ต้นเยื่อมันเนี่ยครับผม เนี่ยต้นอ่อนมันครับ เนี่ยต้นอ่อนมัน ต้นอ่อนมันเนี่ยครับ มันสิมีวิธีการเฮ็ดบ่ให้คัน เอาไปแช่น้ำครับ เอาไปต้มแล้วก็เอาเยื่อใยมันออกก่อนเนาะครับเนาะ มันจั่งสิบ่คันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เม็ดมันครับผม เมล็ดมันนี่ใช้ได้อย่างเดียวคือไปทำไวอาก้าเนาะครับเนาะ เมล็ดใช้ได้อย่างเดียวคือไปทำไวอาก้า สุดยอดมากครับผมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปบอกวิธีเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเฮามาอ่านตำราแพทย์กันก่อนเนาะครับ นี่หัวมันเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ หัวบุกนี่เนาะครับเนาะ มีรสเผ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นยาร้อน มีพิษ ออกฤทธิ์ต่อตับ ม้าม และระบบทางเดินอาหาร ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้อย่างดีครับ สำหรับหัวมันนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม โรคเบาหวานและผู้ป่วยไขมันเลือดสูงครับผม ด้วยการใช้แป้ง 1 ช้อน จากส่วนที่เป็นเนื้อทราย แล้วชงกับน้ำดื่ม ใช้แป้ง 1 ช้อนชาต่อน้ำ 1 แก้ว ชงน้ำดื่มก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง วันละ 2-3 มื้อนะครับเนาะ แป้งมันสิอยู่ในหัวนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผ่าออกมันสิอยู่ในหัวครับผม หัวมันเนี่ยครับผม ใช้เป็นยาต้านมะเร็ง รักษามะเร็งครับผมพ่อแม่พี่น้อง บางคนกินถืกก็ถึงกับหายครับผม สมุนไพรมันขึ้นอยู่กับคำว่ากินถึกบ่ถึกนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็แก้ไอครับผมหัวมันครับผมสรรพคุณส่วนมากสิอยู่ในหัวหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่หัวมันเนี่ยครับผม แก้ไอแก้ไข้จับสั่นครับผม ใช้เป็นยากัดเสมหะละลายเสมหะช่วยกระจายเสมหะที่อุดตันในบริเวณคอหรือหลอดลมครับผมหัวบกมีรสเบื่อคันมันมีรสเบื่อคันด้วยครับพ่อแม่พี่น้องหัวมันเนี่ยครับผมใช้เป็นยากัดเสมหะเถาดานครับผมครับเถาดานก็หมายถึงว่าคางทะเลมันค่าข้ออย่างหลายนั่นแหละครับผมและเลือดจับกันเป็นก้อนหรือสลิ่มเลือดครับผมใช้ละลายสลิ่มเลือดได้สำหรับคนที่ขี่รถขวมรถอย่างมาซ้ำในที่เลือดเป็นก้อนๆในหัวสมองในตับไตไส้พุงอย่างเฮาก็แล้วแต่นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะมันใช้ละลายลิ่มเลือดได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง อีหยังไตหัวเนาะบัดนี้เนาะ ครับ หัว บัดนี้ครับต้มกินแก้โรคท้องมานครับผมนี่ใส่หัวมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องไปต้มกินแก้ท้องมานต้มกินนี่นะครับผมมันมีวิธีต้มอยู่ วิธีต้มให้เราใส่น้ำตาลทรายแดงเข้าไปแล้วก็ชิมถ้ายังมีอาการคันคออยู่ก็ให้ชิมอีกจนกว่าอาการคันคอจะหายถึงจะกินได้นะครับพ่อแม่พี่น้องจังใส่มันสิคันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือจังกอยแหละครับทำไมถึงเราต้องเอาไปแช่น้ำก่อนครับนั่นแหละประมาณนั้นครับผม รากมันนะครับผมเนี่ยรากมันครับสเก็ตน้อยๆนี่คือรากมันครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสเก็ตน้อยๆนี่เด้อครับผมรากมันนะครับแก้ริดสีดวงทวารได้อย่างดีนะครับเนาะด้วยการเอาไป อังไฟครับผมเอาไปขังหม้อน้ำร้อนก่อนแล้วก็เข้าห้องน้ำไปแล้วก็ไปนั่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอาอังไฟให้มันร้อนๆครับผมอังน้ำร้อนเท่านี้แหละเอาไอน้ำร้อนเนี่ยครับผมเอาห่อผ้าขาวๆแล้วเฮาก็ไปนั่งขางมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละมันสิมีโตดินกุกากุกาก็จังมีโตอยู่ในดากเฮาแหละครับพ่อแม่พี่น้องแก้ริดสีดวงเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หัวมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องรากมันทั้งหัวทั้งรากช่วยขับฤดูขาวของสตรีประจำเดือนมาไม่ปกติครับผม และใช้ต้มกินกับน้ำแก้โรคตับนะครับผู้ใดที่เป็นโรคตับเด้อครับเด้อและแก้พิษงูได้อย่างดีครับผมพ่อแม่พี่น้องแต่พิษงูตัวนี้นะครับผมบ่การันตีเด้อครับว่ามันสิหาย 100% เพราะว่าผมบ่เคยเบิ่งผู้ใดรักษาด้วยหัวตัวนี้หายเพราะคนนะครับเนาะแต่ว่ามันเขา แพทย์วิจัยออกมาว่ามันแก้พิษงูได้แต่พิษงูที่แก้ได้ที่สุดเลยครับผมแก้พิษงูเห่างูจงอางได้เลยนะคือโคกกระออมพ่อแม่พี่น้องจำให้ดีๆเด้อครับเด้อโคกกระออมแก้ได้ 1,000,000% ครับพ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีๆเด้อครับเด้อโคกกระออมแก้ได้นะครับนะ หลายเขาไป search เบิ่งใน Google ก็ได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องโคกกระออมเพราะว่าประสบการณ์ของผมนี่คือรักษาคนที่ถูกงูเห่ากัดมาแล้วนะครับโคกกระออมครับผม ใช้ทาแก้แผลสดน้ำร้อนลวกนะครับเนาะหัวมันนี่ครับผมเอาไปซับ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 บดให้ละเอียดแล้วก็ทาแก้แผลน้ำร้อนลวกแล้วก็ช่วยทาบีบหัวฝีหัวหนองได้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง หัวใช้หุงเป็นน้ำมันครับผม มันสิมีน้ำมันอยู่ในตัวเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับหัวบุกนี่เด้อครับเด้อมันสิมีน้ำมันอยู่ในตัวให้เฮากระจัดเอาน้ำมันคือจังเฮาเคี่ยวนี่แหละครับผมใช้ขจัดเป็นน้ำมันไว้ทาแผลครับผมกัดฝ้าครับเอาไว้ทาหน้านะครับเพราะว่าตัวนี้มันสิกัดฝ้าในหน้าเฮาได้ดีครับผมกัดจนขาวเลยแหละครับผมกัดฝ้าและกัดหนองได้ดีครับผม ใช้แก้ฝีหนองบวมอักเสบครับผมสำหรับหัวมันคุณภาพ สรรพคุณของมันนี่สิอยู่ในหัวหมดเลยครับผมและรักษาอย่างมีคุณภาพด้วยครับผมพ่อแม่พี่น้องตัวนี้นะครับนะ ทีนี้ ใช้เป็นยาแก้ปวดบวมและแก้ช้ำในฟกช้ำฟกเขียวอย่างในร่างกายเฮาก็แล้วแต่ครับผมที่มีเลือดอีหยังก็แล้วแต่ครับผมใช้ตัวนี้ได้อย่างดี บัดนี้เฮาทำวิธีฮู้จักลำต้นของมันแล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยมื้อนี้ผมสิมาอธิบายอย่างเดียวคือไวอาก้าที่ ทั้งสตรีและทั้งผู้หญิง กินแล้วรับรองครับผม ได้ผล1,000,000%แน่นอนครับผมยิ่งกว่าโดไม่รู้ล้มอีกไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮา ไปทำความรู้จักกับลำต้นและ สรรพคุณของมันเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ วิธีหลักๆที่ผมเสียมาอธิบายมื้อนี้เลยครับผมใช้ได้ทั้งสตรีและบุรุษนะครับเนาะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆด้วยครับตัวนี้ผมเรียนมาโดยตรงนะผมเรียนกับพระครูมาโดยตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้นะครับผมตั้งแต่สูตรโบราณโบราณของเราเลยนะ ไส้บุกครับผมใช้เมล็ดบุก เนี่ยตัวนี้ส่วนนี้ของมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อครับเด้อ ใช้เมล็ดของบุก แล้วเราก็เอาหม้อหุงข้าวเลยครับผมไม่ต้องเอากาน้ำร้อนนะเอาหม้อหุงข้าวมาขะต้มเลยต้มเสร็จแล้วเราก็เอาขางในหูมันครับผมเอาตัวเนี้ยขางกลางหม้อเลย ขางกลางหม้อโดยใช้น้ำเนี่ย เอาเมล็ดของมันนี่จุ่มน้ำไปหน่อยนึงครับผมแล้วต้มขางไอจนเมล็ดมันร่วงลงหม้อครับผมพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆนะครับเด้อ จนเมล็ดมันร่วงลงหม้อ โอ้ยลมแห้งครับพ่อแม่พี่น้องลมแห้งครับผู้ใดได้ยินบริษัทก็ขออภัยนำเด้อครับเด้อ จนเมล็ดร่วงลงหม้อครับผมและให้เราเนี้ย เทน้ำตาลทรายเข้าไปตัวยามันจะแตกใส่หม้อแล้วครับผม ให้เทน้ำตาลทรายแดงต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เทน้ำตาลทรายแดงเข้าไป แล้วเราชิมครับ พอชิมปุ๊บ ขันมันมีอาการคันคออีก ก็ให้เขาเทใส่ไปอีกครับผม แล้วเขาชิมอีก ครับผมมันก็สิคันบ่แห้งดอกคันเขาต้มแล้วมันสิคันบ่แห้งครับ เราเทใส่อีกพอเราชิมอีกซิบเราชิมปุ๊บชิมจนกว่าจะมีอาการหายคันคอครับผมมันก็สิปิ๊บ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 ก็จะมีอย่างมากกิ๊บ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 ในคอแหละครับนั่นแหละประมาณนั่นแหละ เราพอเราชิมหายคันคอใช้ได้แล้วทีนี้ครับผมนั่นแหละคือใส่ได้ใส่น้ำตาลไปเรื่อยๆครับผมน้ำตาลทรายแดงซื้อมาสัก1 กิโลนะแล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยๆบัดนี้ เฮาไปเอาโดไม่รู้ล้ม ไปเอาต้นโดไม่รู้ล้ม กำมือหนึ่งมาผสมใส่เข้าไปครับผมแล้วคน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 ให้มันเข้ากัน แล้วก็ หายใส่ขวดกรอกใส่ขวดเอาไปแช่ตู้เย็น ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ให้เรากินเข้าไปเลยวันละ1เป๊ก สำหรับผู้ชายที่ตายด้านสำหรับสตรีที่ว่าหมดอารมณ์ทางเพศแล้วนะครับนะได้ทั้งสตรีได้ทั้งบุรุษเลย กินไป1เป๊ก ครับ ก่อนจะมีเพศสัมพันธ์กับผัวเมียหรือภรรยาเนี่ยกินไป1เป๊ก30 นาที บอลงเลยครับพ่อแม่พี่น้องบอลงเลยครับสำหรับไวอาก้าตัวนี้นะ บอลงเลยได้ครับ บอกง่ายๆว่าคำหยาบๆเดี๋ยวคลิปผมจะติดเหลืองครับบอกหลายว่าได้คลิปผมจะติดเหลืองพูดง่ายๆว่ามีเพศสัมพันธ์กันทั้งคืนครับผมนี่แหละครับผมสุดยอดแห้งครับพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆนะครับเด้อผมเสียอธิบายอีกรอบเด้อ ใช้ ขางในหม้อ จุ่มน้ำลงไปครึ่งหนึ่ง ครับ ต้มจนเมล็ดร่วงลงหม้อ เทน้ำตาลทรายแดงใส่เข้าไป ชิมดูว่าคันคอไหม ถ้ายังคันคออีกเทลงไปอีก เทจน มันหายคันคอชิมจนหายคันคอครับแล้วก็เอาโด่ไม่รู้ล้ม ถ้าไม่มีโด่ไม่รู้ล้มจริงๆก็ไม่ต้องก็ได้ใช้ตัวนี้เพียวๆเลย โด่ไม่รู้ล้ม1กำมือ ผสมลงเข้าไปแล้วก็ต้มต้มต้มเคี่ยวประมาณ30 นาทีครับผม ใช้กินก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ก่อนจะหลับจะนอนผัวเมียนะครับเนาะ ทั้งผัวเมียผู้ใดก็แล้วแต่ที่ตายด้านครับผมใช้ กินก่อน1เป๊กเหล้าครับ1เป๊กเหล้าก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ประมาณ30 นาที ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย มีเพศสัมพันธ์กันทั้งคืนครับพ่อแม่พี่น้องบอกคำว่าบอกคำหยาบอะไรครับเดี๋ยวคลิปผมจะติดเหลืองแล้วครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมก็เอาเคล็ดลับดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อครับเด้อ มันเป็นวิธีเลือกอีกวิธีหนึ่งครับผมแต่มีข้อมูลมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมีข้อมูลมานะ มันมีข้อมูลมาอู้ลมแห้งครับพ่อแม่พี่น้องขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อคันว่าฟังบ่ได้ยินมันมีข้อมูลมา ตัวเนี้ยมันรักษามะเร็งหายเป็นบางคนครับผม ตัวนี้นะ รักษามะเร็งหายเป็นบางคนจังเส้นเมืองจีนสิซื้อแพงบ่ฮู้บ่ครับว่าเมืองจีนซื้อต้นเท่าใดครับเนี่ยแต่ต้นเนี้ยด่านเขาปิดอยู่มันเลยส่งออกมาได้เมืองจีนซื้อถึงต้นละ1,000 กว่าบาทครับพ่อแม่พี่น้อง เขาเอาไปรักษามะเร็งโดยตรง ครับ แต่ผมไม่ได้ประสบกับตัวเองว่ามันรักษามะเร็งหายแต่ผมได้ข้อมูลมาครับพ่อแม่พี่น้องได้ข้อมูลมาคือ อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขารักษาบ่หายแล้วเขาเลยปล่อยมันเป็นระยะที่3แล้วเขาเลยให้กลับบ้านไปตายอยู่บ้านว่าง่ายซะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ดันไปรักษาหายครับผม เขาก็กินตัวนี้แหละกับขมิ้นเครือเขาผสมกับขมิ้นเครือเขาเลยรักษาหาย มันก็เลย ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับผมแต่ที่ผมเรียนมาโดยตรงคือ ไวอาก้าของชายและหญิงครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ต้องขอโทษหลายที่ผมทิมห่างคลิปไปครับผมก็ต่อไปผมสิบ่ทิมแล้วครับผมเพราะว่าช่องผมสมาชิกเริ่มจะไหลเยอะแล้วครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อครับกดไลค์กดแชร์กันไปมากคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ ผมฝากค่ายเพลงผมน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องค่ายเพลงครับผม ฝากเข้าไปติดตามนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อถือว่าซอยผมนะครับเด้อถือว่าบ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับผมสำหรับไผที่ว่า บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้แต่ให้ไปติดตามผมเพราะว่าสมาชิกครบ 1,000 คนผมจะมีรายได้เข้าช่องนะครับก็จะมีกำลังใจเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปฝากติดตามด้วยครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube คำว่า อินดี้ ตัว A ตัว S ตัว W ครับผม อินดี้ ASW Record ครับผมนั่นแหละมันก็สิขึ้นมาเลยครับกดติดตามน้องครับ ซิงเกิลล่าสุดออกไปกุจจีนะครับเด้อ ก็สำหรับวันนี้นะครับเด้อผมเสียบอทีมแล้วแหละสมุนไพรผมสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้าครับปีใหม่แล้วลมหนาวแล้วรักษาสุขภาพมันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโควิดกำลังระบาดโควิดกำลังระบาดให้ไปกินฟ้าทลายโจรกับแมงลักคาเลยครับสวัสดีครับ